สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Action Doc หมอสายบู๊นะครับ ช่องที่จะพาทุกคนมาเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมเพื่อสุขภาพที่ดีกันนะครับ วันนี้เนี่ยอ่ะหลายๆคนอาจจะจำได้เนาะว่าสมัยผมที่สมัยที่ผมซ้อม powerlifting อยู่เนี่ย ตอนนั้นผมตัวอ้วนมาก วันนี้เนี่ยรูปร่างเปลี่ยนไปเยอะแล้ว วันนี้เนี่ยก็จะมาพูดกันว่าทำไมพวกคุณทำไมคนส่วนใหญ่ถึงเปลี่ยนแปลงรูปร่างกันไม่สำเร็จนะครับ ก็หลายคนอาจจะเคยจำได้นะครับว่าสมัยที่ผมซ้อม powerlifting เนี่ยตอนนั้นเนี่ยผมตัวอ้วนมากๆ แล้วก็พอย้ายไปทำงานที่ชนบทที่ต่างจังหวัดเนี่ยผมก็ไม่ได้ซ้อม powerlifting ไม่ได้ยกเวท ไม่ได้ออกกำลังกายเลยเลย ร่างกายเนี่ยก็เลยอ้วนเข้าไปอีก ปีที่แล้วที่ผมกลับมาที่บ้าน ผมก็เลยมาใช้เวลาเนี่ยมาควบคุมอาหารแล้วก็ออกกำลังกายต่อเนื่องมาหนึ่งปีเนาะ ควบคุมอาหารนับแคลอรี่จริงจังออกกำลังกายเป็นประจำ น้ำหนักเนี่ยก็ลดจาก หนึ่งร้อยสิบห้า กิโลลงมาเหลือ เจ็ดสิบเจ็ด กิโล แล้วก็ลดไขมันสร้างกล้ามเนื้อเปลี่ยนแปลงรูปร่างได้สำเร็จนะครับ ปัจจุบันเนี่ยน้ำหนักผมก็คงที่อยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ด โลมาได้สักพักหนึ่งแล้ว แล้วก็ยังไม่เด้งกลับขึ้นไปนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยหลังจากที่คงรูปร่างคงน้ำหนักไว้แล้วเนี่ยผมก็จะทำการเปลี่ยนแปลงขั้นต่อไปอีกนะครับ หลายๆคนเนี่ยอาจจะเคยพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วไม่ได้ผลหรือว่าเปลี่ยนแปลงได้สำเร็จ แต่ว่าก็อยู่ได้แค่ชั่วคราว มีซิกแพคขึ้นแค่ไม่กี่เดือน แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็กลับไปอ้วนเหมือนเดิม หลายๆคนอาจจะพยายามคุมอาหารลดน้ำหนักกินคีโตทำ ไอ เอฟ อย่างเคร่งครัด ออกกำลังกายอย่างหนัก แต่สุดท้ายแล้วก็ล้มเหลว ก็เลยรู้สึกผิดหวังกัน หลายคนเนี่ยก็เลยล้มเลิกความตั้งใจที่จะเปลี่ยนแปลงรูปร่างตัวเองไป สาเหตุที่พวกคุณสาเหตุที่หลายๆคนพยายามแล้วไม่ได้ผลเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าวิธีการพวกนั้นมันไม่ได้ผล ไม่ใช่เพราะว่าพวกคุณพยายามไม่พอ แต่ว่าเป็นเพราะว่าวิธีที่ทุกคนเลือกใช้เนี่ยวิธีที่พวกคุณเลือกใช้กันเนี่ยมันไม่เหมาะสมกับการใช้ชีวิตของคุณ ก็อย่างที่เขาว่ากันไว้เนาะอะไรที่มันใช่เนี่ยมันไม่ต้องพยายามมาก มันไม่ต้องฝืนตัวเองมาก อันนี้เนี่ยมันไม่ใช่คำพูดที่เกินจริง แล้วก็ใช้ได้แทบจะทุกเรื่องนะครับ ผมเองเนี่ยในอดีตก็เคยพยายามเปลี่ยนแปลงรูปร่างตัวเองมาแล้วเหมือนกัน แล้วตอนสมัยเรียนสมัยอยู่มหาลัยเนี่ยตอนนั้นก็ทำสำเร็จด้วย แต่ให้ผมพูดตามตรงเลย ตอนนั้นเนี่ยก็คือโคตรทรมานเลยนะครับ ตอนนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมทำก็คือกินอกไก่ล้วนๆ ข้าวไม่กิน วิ่งทุกวันวันละครึ่งชั่วโมงบ้าง หนึ่งชั่วโมงบ้าง ยกเวททุกวัน แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือทำได้ไม่นานก็ท้อ ก็หมดแรงหมดกำลังใจที่จะทำ ก็เลยกลับไปกินตามใจปากเหมือนเดิม กลับไปอ้วนเหมือนเดิม หลังจากนั้นเนี่ยก็พยายามที่จะใช้วิธีเดิมเปลี่ยนแปลงรูปร่างมาตลอด แต่ก็ไม่ได้ผลไม่สำเร็จนะครับ ผมก็เลยมานั่งคิดดูว่าทำไมความพยายามของผมมันล้มเหลว หรือว่าได้ผลที่อยู่ได้ไม่นาน หลังจากที่ผมตั้งใจที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองรอบนี้เนี่ยมาตลอดหนึ่งปี ผมก็เลยตกผลึกความคิดได้ว่าร่างกายเนี่ยมันคือสิ่งที่สะท้อนพฤติกรรมการใช้ชีวิตของพวกเราเองนะครับ หรือว่าที่เรียกกันว่าไลฟ์สไตล์ไลฟ์สไตล์นั่นเอง การเปลี่ยนแปลงรูปร่างเนี่ยเกิดจากการที่เราเปลี่ยนแปลงวิธีการใช้ชีวิต นั่นไม่ใช่แค่การกินอาหาร นั่นไม่ใช่แค่การออกกำลังกาย แต่คือเป็นวิธีการใช้ชีวิตทั้งหมดของพวกคุณนะครับ พูดง่ายๆก็คือการเปลี่ยนแปลงรูปร่างเนี่ยมันก็คือการเปลี่ยนแปลงตัวตนใหม่ของคุณนั่นเอง เป็นสิ่งที่คุณต้องใช้ชีวิตอยู่ด้วยวันละ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สัปดาห์ละ เจ็ด วัน ปีละ สามร้อยหกสิบห้า วัน ถ้าการใช้ชีวิตใหม่ของคุณเนี่ยมันขัดกับตัวตนที่คุณเป็นจริงๆเนี่ย เช่นคุณชอบกินของหวาน แต่บังคับให้ตัวเองกินคีโต หรือว่าคุณเป็นโรคกระเพาะอยู่แล้ว แต่บังคับให้ตัวเองทำ ไอ เอฟ ไอ้สิ่งพวกนี้เนี่ยมันก็จะอยู่ได้ไม่นานนะครับ ก็จะจบด้วยการล้มเหลว หรือว่าเปลี่ยนแปลงได้แต่คงการเปลี่ยนแปลงได้ไม่นานก็กลับไปเป็นแบบเดิมอีก อะไรที่มันฝืนตัวตนภายในมากๆเนี่ยปฏิกิริยาเด้งกลับมันจะรุนแรงเสมอ หรือว่าที่เขาเรียกกันว่าโยโย่นั่นเองนะครับ ทีนี้เราจะมาเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ยังไง เราจะเปลี่ยนแปลงตัวตนของตัวเองได้ยังไง ก็อย่างแรกเลยนะครับ วิธีการที่ทุกคนเนี่ยพูดกับตัวเองเนี่ยมีความสำคัญ ถ้าทุกคนยังบอกกับตัวเองว่าเราเนี่ยเป็นคนอ้วนอยู่ สมองของเราก็จะคิดแบบเดิม เราก็จะคิดว่าเราเป็นคนอ้วนเหมือนเดิม ก็จะใช้ชีวิตแบบเดิมๆ ชอบกินอาหารเดิมๆ เราก็จะออกกำลังกาย เราก็จะคุมอาหารเพื่อให้กลับไปใช้ชีวิตได้แบบเดิมนะครับ ซึ่งไอ้พวกนี้เนี่ยมันก็จะทำให้ความพยายามเนี่ยมันอยู่ได้ไม่นานนะ เพราะว่าเราอยาก เพราะว่าเรายังติดที่จะใช้ชีวิตแบบเดิมอยู่ แต่ถ้าเกิดเราทุกคนเนี่ยเปลี่ยนวิธีพูดกับตัวเองใหม่ เปลี่ยนวิธีคิดใหม่ บอกกับตัวเองว่าตอนนี้เนี่ยเราเป็นคนที่สุขภาพดีแล้ว เราไม่ใช่คนอ้วนอีกต่อไปแล้ว สมองเนี่ยก็จะคิดแบบใหม่เลยนะครับ สมองของคุณเนี่ยก็จะบอกกับตัวเองว่าต่อจากนี้ไปเนี่ยคุณก็จะเป็นคนสุขภาพดีแล้ว คุณก็เลยจะทำพฤติกรรมแบบที่คนสุขภาพดีเขาทำกัน กินอาหารคุณก็จะเลือกกินแบบที่คนสุขภาพดีกิน ออกกำลังกายคุณก็จะออกกำลังกายเป็นประจำแบบที่คนสุขภาพดีเขาทำกัน อย่างที่สอง อ่ะ นอกจากพูดกับตัวเองแล้ว อย่างที่สองก็คือ เลือกวิธีคุมอาหารและก็วิธีการออกกำลังกายที่เหมาะกับชีวิตของคุณเอง วิธีที่คุณชอบ ไอ้การกินอาหารเนี่ยไม่ว่าจะกินแบบไหนก็ตาม จะทำ ไอ เอฟ หรือจะกินคีโต ถ้าคุณจะเปลี่ยนแปลงรูปร่างเนี่ยยังไงพวกคุณก็ต้องนับแคลอรี่ เพราะว่าหลักการของจักรวาลนี้เลย พลังงานเข้าต้องน้อยกว่าพลังงานออก ถึงจะมีการเผาผลาญพลังงานเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นคุณก็กินแบบไหนก็ได้ที่เหมาะกับการใช้ชีวิตของคุณเอง แต่แคลอรี่ที่กินเนี่ยก็ต้องน้อยกว่าแคลอรี่ที่ใช้เสมอ ต่อให้คุณกินไอติมทุกวัน กินชาไข่มุกทุกวัน แต่ว่าถ้าแคลอรี่ที่กินน้อยกว่าแคลอรี่ที่ใช้เนี่ย คุณก็จะเผาผลาญไขมันสะสมในร่างกายได้นะครับ แล้วก็การออกกำลังกายเนี่ยก็เลือกที่มันเหมาะกับวิถีชีวิตตัวเอง เหมาะกับที่ตัวเองชอบ การออกกำลังกายเนี่ยสำหรับผมจะมีอยู่สามอย่าง ก็คือการยกเวท เสริมสร้างกล้ามเนื้อ การวิ่ง การบริหารหัวใจหลอดเลือด แล้วก็การเล่นกีฬา ในความเห็นผมเนี่ย คนเราเนี่ยควรจะออกกำลังกายให้ครบทั้งสามอย่าง แต่ให้จัดสัดส่วนตามที่ตัวเองชอบนะครับ จัดสัดส่วนให้เหมาะกับชีวิตของตัวเอง เหมาะกับการเหมาะกับเวลาว่างของตัวเอง เหมาะกับวิถีชีวิตของตัวเองนะครับ แล้วก็ไม่เบียดเบียนเวลานอนเวลาพักผ่อนเนาะ สรุปนะครับ การที่คนส่วนใหญ่เนี่ยล้มเหลวในการเปลี่ยนแปลงรูปร่างเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าวิธีการนั้นนะมันไม่ได้ผล ไม่ใช่เพราะว่าคุณขี้เกียจกัน แต่เป็นเพราะวิธีการทำของคุณเนี่ยมันขัดกับตัวตนข้างในของคุณ มันไม่เข้ากับวิถีชีวิตของคุณ ทำให้การเปลี่ยนแปลงตัวเองของคุณเนี่ยล้มเหลว หรือว่าไม่สามารถคงสภาพการเปลี่ยนแปลงรูปร่างที่ทำได้นะครับ วิธีการแก้เนี่ยก็คือคุณก็ต้องเปลี่ยนแปลงคำนิยามตัวเอง เปลี่ยนวิธีคิดที่คุณคิดกับตัวเอง เปลี่ยนวิธีที่คุณพูดกับตัวเองว่าคุณเนี่ยคือคนใหม่แล้ว มีวิถีชีวิตแบบใหม่ ให้มันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่มันเริ่มจากข้างในก่อนนะครับ แล้วก็อย่างที่สอง วิธีที่เลือกใช้เนี่ยก็ต้องเหมาะกับตัวคุณเอง เหมาะกับวิถีชีวิตของคุณ มันถึงจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันได้ตลอดเวลานะครับ ถึงจะได้ผลลัพธ์ที่ยั่งยืน วันนี้เนี่ยเรื่องที่ผมพูดก็มีเท่านี้เนาะ ใครมีคำถามทิ้งไว้ในคอมเมนต์ หรือว่าส่งข้อความโดยตรงหาผมได้นะครับ สวัสดีครับ